ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกผิด กับสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดมา หรือว่ารู้สึกแย่มากๆกับสิ่งที่เราเคยทำผิด แล้วก็อยากจะกลับไปแก้ไขมัน วันนี้ครูสิตามาบอกเทคนิคที่จะทำให้คุณสามารถไปต่อได้ค่ะ แม้สิ่งที่ผ่านมาเราทำผิดพลาดมาขนาดไหนก็ตามค่ะ วันนี้คุณต้องรู้อย่างหนึ่งนะว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้หรอกที่ไม่เคยทำผิดพลาดที่ไม่เคยทำผิด แต่ว่าถ้าวันนี้เรามัวแต่นั่งคิดถึงสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว มันไม่ได้เป็นวิธีการแก้ไขที่ถูกต้อง หากเรารู้สึกผิดก็จงเรียนรู้กับมันและสร้างสถานการณ์ใหม่ๆ ดีๆ ให้มันเกิดขึ้น เอาเวลาที่เรานั่งทุกข์ถึงอดีต มาทำปัจจุบันให้ดี และคุณจะมีพลังเรียนรู้จากข้อผิดพลาด คุณจะรู้ว่าครั้งหน้าคุณจะทำยังไงให้มันดีขึ้น เห็นไหมฮะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่มัวนั่งเศร้าอยู่ รีบบอกตัวเองและเรียนรู้มันทันทีตอนนี้เลยค่ะ เพื่อก้าวสู่ไปการไปข้างหน้าเนาะแบบมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ตรงนี้